สวัสดีครับ วันนี้ลุงบินมารีวิวร้านเล็กๆของลุงบิน ถนนโกธาหนองไผ่พิกัดอยู่ที่ บ้านเกสรตำบล เทศบาลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ทำ หม่ำหมูนะครับ โตแล้วครับ ชิ้นละ10 บาทไส้กรอก ลูกละ5 บาทนะครับ ส่งได้นะครับส่งได้20%จำนวนราคาที่ให้กำไร มีของไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างก็ไม้ละ10 บาทไม้โตๆครับน่าทานมาก ก็ทำลาบปะตองวันนี้ วันที่21กุมภาพันธ์ ได้มารีวิวถนนโกธาหนองไผ่ซึ่งเป็นหน้าร้านนะครับ แนะนำตัว ก็ขอแนะนำตัวเพื่อนๆเกษตรกร ทุกท่าน ที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็เชิญมาแวะร้านลุงบินลาบก้อยต้มนะครับ ส้มตำไก่ย่างอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างที่ท่านชอบ เป็นอาหารอีสานเน้นอาหารอีสาน ร้านเล็กๆมีโต๊ะอยู่5 ชุดนะครับ มีร้านนะครับ เนื้อย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ร้านลุงบิน ต้อนรับเพื่อนๆเกษตรกรและเพื่อน เฟซเพื่อนทุกท่าน บริเวณ ถนนโกธาหนองไผ่นะครับตอนเย็นก็ถนนพลุกพล่าน ร้านไม่สวยไม่ใหญ่ครับแต่อยู่ได้มาเกือบจะ20 ปีแล้ว ก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพื่อนเกษตรกร แวะมาชิม อาหารของลุงบิน ได้แต่เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับเพราะว่า ช่วงเช้าแต่ตี 5ถึง 10 โมงก็ ไปทำสวนกัน ทำสองอาชีพแต่ว่าจะปลาสองมือไม่ได้ลุงบินจะพาดูว่าจะปลาสองมือมันได้แน่ อันนี้เป็นร้านค้าของลุงบินเพื่อนเกษตรกร เชิญชมนะครับเชิญชมแล้วก็รับผ่านไปผ่านมาแวะรับประทานอาหาร แหนมหมูทำเองครับ ต้มครับถุงละ20 บาทไส้กรอก อันนี้หลานรักอ้าวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหลานรัก ขอบคุณครับที่มาอุดหนุน ครับ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนถ้าชอบก็ กดติดตามให้ลุงบินหน่อยนะ ตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยเพื่อนๆขอบคุณมากครับแค่นี้ก่อนนะครับช่วงนี้ ลุงบินก็จะถ่ายไปเรื่อยๆวันละ2 คลิป มีอะไรก็ ช่วยติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ